สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Productivity Talk พบกับเรื่องราวสาระด้าน Productivity ที่นำมาจาก APO Productivity Channel นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมรับฟังกันครับ สำหรับรายการในครั้งนี้ผมจะได้พูดถึงหัวข้อ How VR Can Create Opportunities for Entrepreneurs and SMEs ซึ่งจะว่าด้วยเรื่องของอุตสาหกรรมและธุรกิจ VR ที่จะมาส่งผลต่อทิศทางที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต โดยผู้ที่ได้นำเสนอนะครับ ท่านเป็น ผู้ร่วมก่อตั้งนะครับชื่อเป็นบริษัท VR Startup ซึ่งชื่อ Oculus นะครับ ชื่อคุณดิลอนเซียวจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก่อนอื่น ที่จะไปพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรม VR คงต้องพูดถึงคำว่า VR สักนิดหนึ่งกับบางท่านที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับคำว่า VR ก็คือย่อมาจาก Virtual reality นะครับซึ่งในภาษาไทยก็อาจจะใช้คำว่าความจริงเสมือนก็มีระบบเสมือนจริงก็มีนะครับโดยความหลักก็คือมันไม่ใช่ของจริงนะครับซึ่งเป็น technology ที่ถูกพูดถึงนะครับในยุคที่เรากำลังพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรม 4.0 โดยหลักใหญ่ใจความแล้วก็คือว่าการใช้ VR ก็คือผู้ใช้นะครับก็จะมีใส่กล้องที่ครอบสายตาเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามองเห็นทั้งหมดก็จะเหมือนเป็นโลกเสมือนนะครับตรงนี้ถึงที่มีการใช้คำว่า virtual นะครับซึ่งจะทำให้ผู้ที่มองเห็นผ่านโลกเสมือนนี้เนี่ยจะเหมือนราวกับว่าตัวเองจะถูกส่งไปยังอีกโลกโลกหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่โลกในปัจจุบันที่เราเห็นได้โดยสายตาอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จะมีคำที่คล้ายๆอีกคำหนึ่งนะครับคือคำว่า AR นะครับคือคำว่า Augmented reality ภาษาไทยอาจจะใช้คำว่าเป็นความจริงเสริมถ้าเป็น AR เนี่ยจะเป็นการ ผสมผสานระหว่างโลกความจริงกับโลกเสมือนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตาเห็นจะมีทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันแต่ถ้าเป็น VR สิ่งที่ตาเห็นเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นโลกเสมือนทั้งหมดนะครับ กล่าวถึงบริษัท Oculus สักนิดหนึ่งนะครับที่เป็นบริษัทที่คุณดิลอนที่เป็น speaker เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ เป็นบริษัทที่ตั้งมาเพื่อทำมุ่งเป้าหมายทางเรื่องของธุรกิจ VR โดยเฉพาะเป็นสตาร์ทอัพที่ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2012 ในแคลิฟอร์เนียนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ 2 ปีถัดมาเท่านั้นเองครับในปี 2014 ปรากฏว่า Facebook นะครับธุรกิจ โซเชียลเน็ตเวิร์กยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดีนะครับได้เข้าไปซื้อธุรกิจนี้นะครับด้วยมูลค่าถึง 2,300 เหรียญสหรัฐ ถ้านับเป็นเงินไทยก็ร่วม 70,000 ล้านนะครับลองนึกดูนะครับว่า Facebook มองเห็นอนาคตของบริษัทนี้นะครับถึงเข้าไปลงทุนด้วยจำนวนเงินอย่างที่ได้กล่าวถึงไป นะครับเมื่อพูดถึง ธุรกิจ VR นะครับ Virtual reality ความท้าทายที่น่าพิจารณานะครับมีอะไรบ้าง ประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่องของราคานะครับอย่างที่ได้กล่าวไปว่าการจะใช้งานเจ้า VR นี้ได้จะต้องมีกล้องครอบสายตาเนี่ยนะครับ กล้องครอบสายตาที่ว่านี้หรือภาษาอังกฤษจะใช้ว่าเป็น headset นะครับ headset ที่ถูกนำมาจำหน่ายในท้องตลาดนะครับในปี 2016 โดยบริษัท Oculus เนี่ยนะครับเขาเป็นผู้ผลิตไอ้เจ้า headset ที่ว่าเนี่ยนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 เหรียญ 600 เหรียญนะเป็นเงินไทยก็ 18,000 บาทนะครับก็เรียกว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยทีเดียว นอกจากตัว headset เองแล้วการจะใช้งานได้ headset ตัวนี้ยังต้องไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับต้องมี PC นะครับแล้วเงื่อนไขคือไอ้ PC ที่มาเชื่อมต่อเนี่ยต้องเป็น PC ค่อนข้างสเปคพิเศษด้วยนะครับจะทำให้สามารถสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้งาน VR headset ที่ว่านี้ได้ ดังนั้น กลุ่มเป้าหมายในเบื้องต้นของผู้ใช้ VR ซึ่งเบื้องต้นสุดแน่นอนธุรกิจสำคัญคือเกี่ยวกับเรื่องเกม พอเกี่ยวกับเรื่องเกมปุ๊บนะครับ ผู้ใช้งานนะครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายก็จะอยู่ในอายุช่วงตั้งแต่ 15 ถึง 30 ด้วยราคาขนาดนี้ก็นับว่าเป็นราคาที่ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ความท้าทายถัดมาในประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องของตัวคอนเทนต์กล้องครอบสายตาที่ผมได้พูดถึงไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับแต่การที่ผู้ใช้จะได้รับประสบการณ์ได้ ก็ต้องมีเนื้อหาที่ตรงนี้ที่ใช้คำว่าคอนเทนต์เนี่ยนะครับเข้ามา แต่ประเด็นคือเนื่องจากเป็น technology ใหม่ ดังนั้นมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้ผลิตคอนเทนต์ที่จะต้องตาม technology นี้เนี่ยให้ทันด้วยนะครับซึ่งต้องใช้เวลานะครับดังนั้นในช่วงเริ่มต้นก็ยังมีปัญหาว่าเอ๊ะผู้ผลิตคอนเทนต์ที่จะสามารถดึงดูดใจให้ผู้ใช้นะครับยอมจ่ายค่าบริการที่จะมาใช้ซื้อประสบการณ์จาก VR ก็ยังเป็นข้อจำกัด ข้อจำกัดหรือว่าความท้าทายที่3นะครับซึ่งคุณดิลอนที่เป็น speaker กล่าวว่าเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเป็นเรื่องของ ความตระหนักนะครับหรือความสนใจของสาธารณะต่อเจ้า technology นี้นะครับว่าในเบื้องต้นอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญหรือว่าอาจจะยังมองไม่เห็นประโยชน์ได้ชัดเจนนักนะครับและที่สำคัญอีกมากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโลกในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับยังถูกพัฒนาสื่อต่างๆเนี่ยโดยอ้างอิงจากสิ่งที่เรียกว่าเป็น2มิติคำว่า2มิติหมายถึงอะไรครับเราดูเรื่องราวผ่านเช่นจอโทรทัศน์นะครับผ่านจอ PC เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผ่านมือถือนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยจะอยู่บนจอที่เป็น2มิติ แล้วเนื้อหาที่อยู่ไม่ว่าจะอยู่บนช่องทางไหนเนี่ยสามารถที่ผลิตขึ้นมาแล้วสามารถกระโดดย้ายจาก PC ไปสู่เครื่องมือถือนะครับจากมือถือไปสู่บนทีวีได้อะไรลักษณะเหล่านี้เป็นต้นแต่เป็นกรณีของ VR เนี่ยเนื้อหาจะต้องถูกทำใหม่ทั้งหมดเพราะว่ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยหลักคิดพื้นฐานที่เป็น2มิตินะครับดังนั้นต้องการผู้ผลิตเนื้อหาที่เข้ามาสนับสนุนทำให้การเจริญเติบโตในช่วงต้นของธุรกิจ VR เองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจริญเติบโตได้หวือหวาอะไรต่างๆมากนัก แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณดิลอนบอกว่า อนาคตของ VR กำลังน่าสนใจมากและอาจจะกำลังจะมาถึงนะครับ โดยที่เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของราคา พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือในปี 2019 ซึ่งก็คือประมาณปีที่แล้วเนี่ยนะครับ บริษัท Oculus ได้นำเสนอนะครับตัว headset หรือว่ากล้องครอบสายตาเนี่ยเข้าสู่ตลาดนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ ปรากฏว่าราคาเริ่มต้นสามารถลดลงมาเหลือเพียง 400 เหรียญก็ประมาณ 12,000 บาทนะครับและที่สำคัญคือกล้องครอบสายตา headset ที่ว่านี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อีกต่อไป มีเพียงกล้องที่ว่านี้ก็สามารถสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้ได้แล้ว ดังนั้นต้นทุนจากแต่เดิมที่ของแพงต้องมีต้นทุนทางด้าน PC ที่มีสเปคสูงด้วยนะครับตอนนี้เข้าสู่ยุคที่ราคาเริ่มต่ำลงมา แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อีกต่อไปนะครับในส่วนข้อที่ 2 ที่เป็นเรื่องของคอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยนะครับเนื่องจากเวลาได้ผ่านมาก็พบว่าเหล่าผู้ผลิตเนื้อหาเนี่ยได้เริ่มปรับตัวนะครับได้เริ่มเรียนรู้ที่จะสามารถใช้ technology นี้ได้ ที่จะสร้างเนื้อหาที่ดึงดูดผู้ใช้ได้มากขึ้น โดยที่ยกตัวอย่างว่ามีเกมที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อ VR โดยเฉพาะ ชื่อว่า Beat Saber นะครับสามารถสร้างยอดขายได้มากกว่า 20 ล้านเหรียญนะครับภายใน 1 ปีนะครับซึ่งก็เห็นได้ว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นแนวโน้มในอนาคต Facebook ครับ ได้มีการซื้อ Beat Games นะครับ Beat Games เนี่ยเป็นผู้ที่พัฒนาไอ้เจ้าเกม Beat Saber ที่ว่านี่แหละครับทำให้มองเห็นว่าตอนนี้ Facebook นะครับยักษ์ใหญ่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเข้าไปซื้อ VR ทั้งในส่วนของผู้ผลิตกล้องครอบสายตาหรือว่า headset และขณะเดียวกันก็เข้าไปลงทุนกับผู้ที่เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ที่จะผลิตเนื้อหาขึ้นมาบน VR ด้วยนะครับ ข้อที่3นะครับเรื่องของสาธารณะการตระหนักความตระหนักหรือการเห็นความสำคัญ สิ่งที่เราพบเห็นแน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุคการปรับตัวครั้งใหญ่จากภาวะโควิด -19 ที่ผ่านมา การที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่ามันเป็นแรงผลักดันทำให้หลายๆองค์กรต้องเริ่มมองหา technology ที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนการทำงานของตนเอง ในการปรับปรุง productivity ของตนเองนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับที่อย่างกรณีของเกาหลีนะครับภาคการศึกษาภาคมหาลัย เริ่มมีการทดลองนำ technology VR เข้ามา เพื่อสร้างแพลตฟอร์มให้อาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับสามารถมาพบแล้วก็เรียนรู้เป็น classroom แต่กลายเป็น classroom ห้องเรียนที่อยู่บนโลกเสมือนนะครับหรือตัวอย่างถัดมาบริษัท Ford นะครับบริษัทรถยนต์เจ้าใหญ่แห่งหนึ่งนะครับก็กำลังเริ่ม ทดลองในการที่จะนำ technology VR เข้ามาใช้โดยที่ สอนให้technician นะครับซึ่งเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการออกแบบผลิตรถยนต์นะครับ ที่ต้องทำงานที่บ้านในช่วงของโควิด เอา technology VR เข้ามาใช้นะครับรวมไปถึงมีสตาร์ทอัพที่กำลังทดลองพัฒนา ด้วยการใช้ technology VR เพื่อที่จะสร้างการ meeting นะครับแต่เป็นการ meeting บนโลกเสมือนนะครับและอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงถึงตัวเลขนะครับก็คือบริษัท SK Telecom ซึ่งเป็นบริษัทโทรคมนาคมเจ้าใหญ่นะครับของเกาหลีใต้เองนะครับก็มีการให้ข้อมูลว่าการใช้งาน VR นะครับซึ่งเป็นเขาใช้คำว่าเป็น VR Tour Content เนี่ยนะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีตัวเลขเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นสูงถึง 41% เมื่อเทียบกับการใช้งานในเดือนมกราคมที่ผ่านมา สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะพอมองให้เห็นได้ว่า technology หรือว่าอุตสาหกรรม VR เนี่ยอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่เริ่ม เข้าสู่ภาวะการเจริญเติบโตได้โดยมีตัวผลักดันอย่างกรณีเรื่องของโควิดอย่างที่พูดถึงกันไปแล้ว นอกเหนือจากนั้นอย่างที่เรารับทราบกันว่าปรากฏการณ์เรื่องของ technology 5G นะครับที่กำลังจะเข้ามาซึ่งบ้านเราเองก็ได้มีการประมูลกันไปเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น technology การสื่อสาร 5G ที่รวดเร็วขึ้นก็จะกลายมาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาช่วยเสริมศักยภาพนะครับการใช้งานของ technology VR นี้นะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณดิลอนก็ได้ทักว่าหากมองภาพรวมของการแข่งขันแล้วนี่นะครับ อย่างที่กล่าวไปว่า ธุรกิจ VR จะมีส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ผู้ผลิตกล้องครอบสายตากับส่วนที่เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ก็ให้ข้อมูลว่าปัจจุบันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับผู้ผลิตที่ว่าเป็น content provider เนี่ยยังไม่มีผู้เล่นเจ้าใหญ่ ดังนั้นมันอาจจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการนะครับที่มีความรู้ความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ในธุรกิจ VR ที่จะก้าวกระโดดเข้ามาในธุรกิจนี้และเป็น Content Provider หรือเป็นผู้สร้างคอนเทนต์นะครับที่ประสบความสำเร็จได้ต่อไป นะครับส่วนในด้านของ SME นะครับ ก็มีการทิ้งท้ายว่าจริงๆแล้ว แม้ว่าในปัจจุบันนะครับเรายังอยู่ในยุคที่กำลังต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมี technology ใหม่ๆอะไรต่างๆที่เข้ามาก็เป็นความท้าทายของ SME ที่น่าจะพิจารณา technology VR ที่ว่านี้ว่าจะถูกเอาเข้ามาใช้นะครับเพื่อนำไปสู่การปรับปรุง productivity นะครับได้ efficiency ประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้นนะครับหรือกรณีใช้ในการแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะครับที่จะตามไปสู่เรื่องอย่างเช่น cost reduction เรื่อง quality ที่ดีขึ้นนะครับอย่างไรได้บ้างนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมในวันนี้ Productivity Talk นะครับและพบเรื่องราวดีๆเรื่องราวเกี่ยวกับ productivity ในรายการครั้งต่อไปครับ